วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวสุภารี ส่องเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางสาวศรัญญา พนิกร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ และรัฐวิสาหกิจต้นแบบ แรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน เขตดินแดง กรุงเทพ โดยจังหวัดชุมพร มีสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลจำนวนหนึ่งแห่ง คือ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด มหาชน ศูนย์ปรับปรุงพันธุกรรมกุ้ง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ได้รับโล่รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบ แรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และโล่รางวัล คณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการดีเด่น มีนายพิพัฒน์ รัชประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี และนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นผู้มอบรางวัล วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุภารี ส่งเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าประชุมการตรวจเยี่ยมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมมอบนโยบายแก่ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมสอนนิคม จันทรวิฑูรย์ ชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงาน ผ่านการประชุมทางระบบทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุภารี ส่งเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย Thai National Flag Day ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัด ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานมอบโล่และเกียรติบัตรรางวัล สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม และสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ และระดับจังหวัด จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รางวัล เพื่อเชิดชูเกียรติและสถานประกอบกิจการ และสถานศึกษาที่ดำเนินการพัฒนาระบบการจัดการด้านแรงงาน ทั้งในด้านมาตรฐานแรงงานไทย ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน แรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และสถานศึกษาปลอดภัย ณ ห้องพุทธพิชยา โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดโครงการประชุมชี้แจง แนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในเรือประมงทะเล โดยมีนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน และมอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดชุมพร โดยผู้เข้าร่วมประกอบด้วย นายกสมาคมประมง เจ็ด สมาคม นายจ้าง เจ้าของเรือ ไตเรือ แรงงานประมงทะเล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดชุมพร รวมจำนวน สองร้อยห้า คน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร